วันนี้นะคะก็สามารถที่จะหาวัตถุดิบนะคะ ในเรื่องของการดูแลผิวหน้าได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เข้าไปในครัวเปิดตู้เย็นก็สามารถที่จะหาเจ้าสิ่งนี้นะคะ ออกมาดูแลเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับต้อยวาไรตี้สี่สิบ up อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ คนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นวิธีการดูแล ฝ้ากระของเรานะคะ ให้จางลงในราคาไม่ถึง ห้า บาทด้วยซ้ำถูกมากๆถูกมากๆเจ้าสิ่งนั้นคืออะไร เราไปชมกันเลยจ้า นี่ก็คือตัวนี้เลยจ้ามะนาวจ้ามะนาวเนี่ยนะคะเขาจะมีกรดวิตามินซีนะคะ ช่วยในเรื่องของการดูแลผลัดเซลล์ผิวของเรานะคะ ให้กระจ่างใสมากขึ้นนะคะ คนที่เป็นฝ้านะคะ ก็ยังช่วยทำให้ฝ้านะคะ กระดูจางลง ส่วนวิธีการใช้ใช้อย่างไงนั้นนะคะ ก็ไปชมกันในคลิปไปจ้า
สำหรับสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่แบบง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ฝานมะนาวมาครึ่งซีกนะคะ แล้วก็เอามาทาบริเวณตรงผิวที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเป็นสูตรรักษาฝ้าด้วยมะนาว ซึ่งในตัวของมะนาวอะค่ะเขาจะมีวิตามินซีซึ่งจะช่วยในเรื่องของการดูแลผิวพรรณให้สดใสผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ช่วยลดริ้วรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยฝ้ารอยดำรอยกระรอยจุดด่างดำซึ่งมะนาวนะคะเขาก็จะมีคุณสมบัติที่ช่วยในเรื่องของการต้านเชื้อแบคทีเรียด้วย ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิว การใช้มะนาวรักษาฝ้านะคะ เป็นวิธีที่นิยมมากๆ เพราะว่าประหยัดแล้วก็ราคาไม่แพง แต่มันก็ต้องคำนึงถึงสภาพผิวหน้าเป็นหลักด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าข้อเสียของเขาก็มีคือเขาจะมีฤทธิ์เป็นกรด ฉะนั้นมันก็จะไม่เหมาะกับสภาพผิวที่บอบบาง แพ้ง่าย ทนแสบผิวไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าก่อให้เกิดอาการแพ้ง่ายด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องเทสดีๆ ถ้าเกิดเป็นคนนึงที่นะคะ สภาพผิวหน้าไม่แข็งแรงก็แนะนำนะคะ ให้ข้ามสูตรของมะนาวไปเลย แต่ข้อดีของเขาก็มีเยอะเมื่อมากด้วยเช่นกันก็คือในเรื่องของราคาถูกนะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาด แล้วก็วิธีใช้ทำได้แบบง่าย แล้วก็สะดวกมากๆสูตรนี้ถ้าใครใช้ดีนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นวิธีที่ประหยัดมากๆ แล้วก็เห็นผลได้ดีด้วยนะคะ ในเรื่องของการดูแลฝ้ากระจุดด่างดำทำให้หน้ากระจ่างใสนะคะ สูตรนี้แนะนำให้ใช้อาทิตย์ละแค่สองครั้งก็พอค่ะ หลังจากที่เราทาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พักไว้สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปล้างหน้าออกได้เลยจ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมเอาไปทำกันดูนะคะทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ จางขึ้นไหมหรือว่าแพ้อะไรยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ว่าใช้แล้วมันโอเคหรือไม่โอเคยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้เจ๊และทีมวาไรตี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า บาย